พี่น้องเอ้ย วันนี้พี่อ้วนจะตามฤดูกาล หน่อไม้มันเยอะพี่น้อง อันนี้เอาไปต้มใส่กับไอ้ใบยะนาง ใส่น้ำยะนางกับผักแมงลักเนาะพี่น้องเนาะ กับผักแมงลักลงไปพี่น้อง พี่อ้วนจะปรุงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ซุปหน่อไม้พี่น้อง สูตรพี่อ้วนเลยแหละพี่น้อง อ่ะ พริกป่นลงไปสักหน่อยเด้อพี่น้อง ผงนัวสักหน่อยพี่น้อง เพื่อชู ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่วสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่ว ตามด้วยน้ำปลาร้าที่ขาดไม่ได้พี่น้อง สักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บีบมะนาวไปสักซีกพี่น้อง โอ้ มะนาวน้ำเยอะมากพี่น้อง แล้วก็ยั่วเลยพี่น้อง ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้สูตรพี่อ้วน อาหารตามฤดูกาลพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวพี่อ้วนจะใส่ต่อ ใส่น้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาสักหน่อย ตามด้วยหอมผักชีใบเลื่อยพี่น้องลงไป พี่น้อง พี่น้อง หอมผักชีใบเลื่อย เติมด้วยลูกโดดพี่น้อง ลงไปเลย เนี่ย พี่น้อง ซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ ซุปหน่อไม้พี่อ้วน เดี๋ยวไปแต่งสีสัน เดี๋ยวไปจัดใส่จานพี่น้อง นี่แหละ แค่นี้แหละพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา หอมๆ อาหารอีสานเลยพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้ตามฤดูกาล น่าทานมาก แซ่บๆ นำพี่อ้วนเด้อพี่น้องเอ้ย อร่อยมาก อาหารอีสานบ้านเรา มีแต่ซุปหน่อไม้แล้ว แซ่บๆ นำกันเด้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้ซุปหน่อไม้ตามฤดูกาลเด้อพี่น้องเอ้ย อาหารอีสาน ส่วนพี่อ้วนก็ที่ทำให้ดูเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บมาก แต่คนอื่นทำแบบไหนไม่รู้นะครับเนาะ แต่ว่าพี่อ้วนทำแบบนี้เนาะครับเนาะ เอาตามใจปากเจ้าของนะครับเนาะ มันจะแซ่บมาก กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง อาหารบ้านเรา โอ้ย หน่อไม้ เอามาอัน เผาให้ดีแล้วก็ต้มพี่น้อง แซ่บมากพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว ผักกระถินพี่น้อง มีผักกระถิน มีอันถั่วพี่น้อง ต้องการเผ็ดก็ใช้ลูกโดดลงไปพริกผงลงไปพี่น้อง ใส่พริกป่นลงไป ซอยเม็ดพริกลงไปอีกโอ้จวดเลย โสม โสมสด ผักบ้านนอกเรากินได้ทุกอย่าง มะเขืออ่อนดีพี่น้อง ปลอดสาร เดี๋ยวมีรสเปรี้ยวของมะนาวลงไปพี่น้อง แซ่บมาก พึ่งพาตัวเองได้พี่น้องบ้านนอกเรามี ทรัพยากร หน่อมงหน่อไม้ไม่ต้องซื้อเขายากพี่น้อง โอ้ตรวจเลยพี่น้องลูกโดด ลูกโดดเข้าไปแซ่บครับ ลูกโดดเข้าไป ยก เมนู ซุปหน่อไม้อาหารอีสานบ้านเรานี่ แซ่บมากเลยพี่น้องเอ้ย ตามมาดูกัน หอมแมงลักพี่น้องใส่แมงลักพร้อม น้ำจะนั่ง แซ่บมาก แซ่บ เมนูซุปหน่อไม้นี่ก็ถือว่าเด็ดอีกเมนูหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยอาหารอีสานบ้านเรา ไม่ว่า อยู่ตรงไหนเขาก็มักกันเนาะพี่น้องเนาะตำซุปหน่อไม้ที่แซ่บมากกินข้าวเหนียวนี่เยี่ยม พี่ว่ากินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องท่านนะครับลาแล้วครับอย่าเจ็บอย่าจนลำๆเลยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม